เกม week ที่ เก้า คู่ระหว่าง Brentford เปิดบ้านและกันมาเยือนจิ้งจอกสยาม Leicester ซิตี้ครับเรามาดูกันหน่อยครับฟอร์มของคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วง ห้า เกมหลังสุดแสดงว่านะครับนะ ไม่มีสถิติขึ้นมาให้ผมแบบนี้แสดงว่านะครับคู่นี้เนี่ย ต้องย้อนไปดูนะครับนะต้องย้อนไปดูเจาะจงเป็นทีมเลยละกันนะครับนะไปดูทางเบน Brentford ก่อนนะครับนะเขาไม่มีสรุปให้ผมแบบนี้ผมไปเจาะเลยว่าฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของ Brentford นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่เลยฮะ Brentford ห้า เกมหลังสุดนั้นถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับนะชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับโดยในเกม week ที่ สี่ นั้นแพ้นะครับให้กับไบรตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกม week ที่ ห้า ชนะ วูฟ ศูนย์ประตูต่อสองเกม week ที่ หก เสมอกับลิเวอร์พูล สามสาม เกม week ที่ เจ็ด ชนะเวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสองและล่าสุดเกม week ที่ แปด นะครับแพ้กับเชลซีศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับนะส่วนทางฝั่งของ อ่า Leicester ซิตี้นะครับฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดนั้นนะครับนะฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูกันครับนะ Leicester ซิตี้ช่วงนี้ก็ถือว่า ผลงาน ห้า เกมหลังสุดนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับนะย้อนกลับไปเกม week ที่ สี่ ครับนะแพ้ให้กับแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกม week ที่ ห้า แพ้ให้กับไบรตันสองประตูต่อหนึ่งเกม week ที่ หก เสมอกับ Leicester เออเอ้ยโทษทีครับเกม week ที่ หก เสมอกับเบอร์ลี่ สองสอง เกม week ที่ เจ็ด เสมอกับคริสตัลพาเลซ สองสอง และล่าสุดเกม week ที่ แปด เอาชนะแมนยูไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ครับเราไปดูการพบกันของคู่นี้กันหน่อยครับว่าสถิติการพบกันระหว่าง ไบรตันอ่ะโทษทีครับสถิติการพบกันของ Brentford นะครับที่ตอนนี้อยู่อันดับ เก้า ของตารางคะแนนกับ Leicester ซิตี้ที่อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายออกราคามาคู่นี้ให้สูสีนะครับ นะให้เจ้าบ้านนั้นวางหนึ่งคืน สองจุดหกแปด ส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง Leicester คือวางหนึ่งคืน สองจุดเจ็ดสี่ นะครับตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงถือว่าสูสีครับ นะถือว่าสูสีถือสูสีงั้นเราต้องไปดูนะครับการพบกันในนี่ฮะ เคยพบกันนะครับล่าสุดก็คือเป็นบอลถ้วย เอฟ เอ ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับน่าจะเป็นสองฤดูกาลก่อน นะครับนั้นน่าจะเป็นฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะน่าจะเป็นในรอบนั้นนะครับนะก็ผลปรากฏว่าเป็นทางฝั่งของ Leicester นั้นชนะทั้งสองเกมเลยนะครับนะชนะ Brentford ไปทั้งสองเกมเลยเจอกันใน เอฟ เอ คัพนะครับนะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยฮะนะก็ชนะ Leicester ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกันใน เอฟ เอ คัพก็เป็น Leicester ชนะ สามหนึ่ง เช่นเดียวกันส่วนการพบกันของผู้จัดการทีมรับล็อเจอร์กับโทมัสแฟรงค์เนี่ย นะครับโทมัสแฟรงค์เคยคุมทีมเจอ Leicester ซิตี้ทั้งหมดสองครั้งก็แพ้ไปสองครั้งน่าจะเป็นตอน เอฟ เอ คัพแหละครับส่วนล็อเจอร์เนี่ยเคยคุมทีมพบกับ Brentford เนี่ยสองครั้งก็ชนะไปได้สองครั้งนะครับน่าจะเป็น เอฟ เอ คัพที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ส่วนการพบกันของผู้จัดการทีมไว้เจอกันสองครั้งครับแสดงว่าคู่นี้เนี่ยเคยเจอแค่สองครั้งในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพแล้วก็เป็นทางฝั่งของโรเจอร์ที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับส่วนนักเตะที่ ยิงประตู ชอบยิงประตูคู่แข่งนะครับที่หลงเหลือในชุดปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นนักเตะทางฝั่งของ Leicester ครับก็จะมีเทเลมองครับที่ยิงได้หนึ่งประตูแล้วมีเจมส์แมตติสันหนึ่งประตูเฮียนาโชหนึ่งประตูครับส่วนทางฝั่งของ Brentford ก็จะมีอยู่แค่คนเดียว นะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับนะชื่อตามนี้เลยเพื่อนที่ผมจำละกันอ่ะงั้นมาดูกันหน่อยครับว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะจากสองทีมนี้นะครับนะถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะจากสองทีมนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมนะครับไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Brentford กันก่อนนะครับนะแน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ที่เหลือก็นี่ครับตามนี้เลยครับ <coughs> อ่ะเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับโหรายาครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมตอนนี้ราคาดีขึ้นไปจาก สี่จุดห้า เป็น สี่จุดหก นะครับนะด้วยผลงานอันโดดเด่นนะครับนะใน แปด เกม week ที่สามารถเก็บไปแล้วนะครับนะสาม clean sheet ครับนะเพราะว่าเกมรับของ Brentford เนี่ยก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยครับเจอทีมใหญ่ก็นะสู้ได้อย่างสูสีนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ตัวอย่างง่ายๆครับเกมล่าสุดเจอกับเชลซีนะครับที่แพ้ไปหนึ่งลูกเนี่ยโอ้โหถือว่าสูสีนะฮะ นะถือว่าสูสีครับนะไม่น่าเกลียดเลยเลยไม่แปลกใจครับว่านะผู้รักษาประตูนะครับรายาของ Brentford ตอนนี้ราคาขึ้นไป สี่จุดหก แล้วก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับใน แปด เกม week สามารถเก็บไปสาม clean sheet ครับ ในตำแหน่งกองหลังสามตัวที่น่าสนใจครับเริ่มมันที่นักเตะตำแหน่งแบ็กก่อนเลยครับถ้าจำไม่ผิด ผมจำไม่ได้ว่าเป็นแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาแต่ว่ารู้ว่าคือเป็นนักเตะตำแหน่งแบ็กนะครับนะของ Brentford ลิโก้เฮนรี่ครับนะก็รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งจนถึง week ที่แปดครับนะเก้าสิบนาทีมาตลอดนะก็มีเจ็ดสิบสี่นาทีอยู่เกมเดียวผลงานส่วนตัวก็เก็บไปแล้วนะครับสาม clean sheet ยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์นะครับแต่ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังและแถมเล่นเป็นแบ็คด้วยราคา สี่จุดห้า เท่านั้นครับส่วนนักเตะในตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับนะคู่เซนเตอร์คนแรกเลยกัปตันทีมนะครับตอนนี้เป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับนะ แจนสันนะครับนะแจนสันตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ สี่จุดเจ็ด แล้วด้วยผลงานของแจนสันนั้นนะฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสามแอสซิสต์เก็บไปสาม clean sheet นะครับก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องไม่เจ็บไม่ปวดครับกัปตันทีมผู้นี้แจนสันก็ได้รับโอกาสลงสนามตอนนี้ราคาดีไปที่ สี่จุดเจ็ด แล้วนะครับนะตัวต่อไปพีนอกครับเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งเซนเตอร์ที่น่าสนใจตอนนี้ราคาดีขึ้นไป สี่จุดหก แล้วครับจาก สี่จุดห้า ก็ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะมีเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลน่าจะเป็นด้วยแท็กติกนะครับนะก็เลยลงไป สี่สิบสอง นาทีนอกนั้นก็ เก้าสิบ นาทีมาตลอดนะครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปแล้วสาม clean sheet นะครับกับพีนอกครับนะนี่คือนักเตะตำแหน่งตัวรับของ Brentford ที่น่าสนใจและพิจารณาครับเราดูตำแหน่งตัวรุกกันบ้างแน่นอนครับนะในตำแหน่งตัวรุกก็คงหนีไม่พ้นแก๊งนี้ครับนะถ้าผมจะเป็นจะต้องเลือกเข้าสู่ทีมก็นักเตะตำแหน่งตัวรุกชื่อเหล่านี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน ที่ผมนะครับจับตามองอยู่แน่นอนครับผมเอ็มบูโมครับนะใน นะเกมวิที่แล้วออกเสียงผิดเป็นมามิโมสักอย่างตอนนี้ไปออกถูกเลยครับเอ็มอ่าเลย เอ็มบูโมอ่าเอ็มบูโมตอนนี้ราคาจาก ห้าจุดห้า ขึ้นไป ห้าจุดหก แล้วครับเป็นกองกลางที่ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้านะครับนะในเกมที่เจอกับเชลซีโอ้โหยิงชนเสาชนคาไปถึงหกลูกนะครับนะก็เลยเป็นนักเตะที่น่าสนใจเพราะเป็นกองกลางราคาแค่ตอนนี้ท่านในของ GG LIVE น่าจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าจะเอาเข้าทีมมาเพราะว่า fixture ของ Brentford นี่ก็ถือว่าโอ้โหนะครับถือว่าเป็นใจครับดังนั้นเอ็มโบโมนะครับก็คุณซื้อได้หลายท่านก็พูดถึงนะครับแอดมินได้หลายเพจนะครับก็แนะนำครับดังนั้นแน่นอนครับยืนหนึ่งมานะครับเอ็มบูโมราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับของ GG รายฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสองประตูครับนะและคิดว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆตัวต่อไปครับกองหน้าตัวความหวังของทีมรับมาที่ยิงจุดโทษด้วยครับนะโทนี่ครับอีวานโทนี่ตอนนี้ราคาตกลงมาจาก หกจุดห้า เหลือ หกจุดสี่ นะครับจากก่อนนั้นเนี่ยลงไป หกจุดสาม ตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาเป็น หกจุดสี่ แล้วฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสองประตูสองแอสซิสต์ครับนะผลงาน นะก็ ต่อต่อไปก็ถือว่าน่าสนใจครับก็เลยเป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วก็รับหน้าที่มีทั้งฟรีคิกในบางจังหวะแล้วก็มีจุดโทษด้วยครับและตัวต่อไปคานอสครับนักเตะตัวรุกริมเส้นนะครับนักเตะตัวรุกริมเส้นราคา ห้าจุดห้า ครับเป็นกองกลางฤดูกาลนี้ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งแปดเกมวีนะครับทำผลงานไปแล้วยิงได้หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับกับคานอสครับผมราคา ห้าจุดห้า และนี่ก็เป็นนักเตะของทางฝั่งเจ้าบ้าน Brentford ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับก็ลองพิจารณานักเตะจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยครับเรามาดูทางฝั่งของ ผู้มาเยือนกันบ้างอ่าทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง Leicester ซิตี้ครับซึ่งเกมล่าสุดนี้ก็โอ้โหโชว์ฟอร์มโหดจัด สี่สอง ใส่แมนยูไปครับนะช่วงนี้ ก็ยิงมาเรื่อยๆครับเริ่มเข้ารูปเข้ารอยหลังจากที่ล็อเจอร์นะครับเลิกดื้อนะครับหลังจากที่กองหลังเริ่มทยอยหายเจ็บกลับมาครับสามารถกลับมาเล่นหน้าคู่เลยแล้วก็เลยทำให้รูปเกมนั้นเริ่มดีกลับมาดีครับนะแน่นอนครับนักเตะตำแหน่งตัวรับชั่วโมงนี้ <coughs> ก็แอบมองไปที่ นี่ฮะ เอ่อ เน้นเอาชัวร์อีแวนอยู่ไหนกลับมาแล้วอ่ะ นะครับ เอ่ออ่ะเอาเอาชัวร์ๆก่อนนะครับทีละตัวแล้วกันเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับแคสเปอร์ชไมเคิลราคา ห้าจุดศูนย์ ครับไม่เจ็บไม่ป่วยมือหนึ่งของทีมครับนะแคสเปอร์ชไมเคิลกัปตันทีมผู้นี้ก็แน่นอนครับไม่เจ็บไม่ป่วย มือหนึ่งยาวๆครับฤดูกาลนี้ก็เพิ่งทำไปได้แค่หนึ่ง clean sheet นะครับแต่ก็ถ้านึกถึงผู้รักษาประตูของ Leicester ก็แคสเปอร์ชไมเคิลครับมือหนึ่งส่วนในตำแหน่งกองหลังที่คิดว่าลงชัวร์ๆที่สุดก็น่าจะเป็นโซยุนคูนะครับนะฤดูกาลนี้ ราคาตกลงมาแล้วนะครับนะตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดเก้า ครับลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งจนถึงเกม week ที่แปดครับเก้าสิบนาทีเต็มผลงานส่วนตัวตอนนี้ทำไปแล้วหนึ่งประตูเก็บไปหนึ่ง clean sheet ครับนะหนึ่งประตูนั้นก็คือเกมล่าสุดที่ยิงใส่แมนยูไปได้นะครับผมตัวต่อไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยถามผมผมว่า นะถ้า เอนักเตะคนนี้ครับ อ่าผมดูชื่อหน่อยอ่ะนี่ฮะนักเตะที่ซื้อมาจากเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งครับ ผมล็อเจอร์เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเอาชัวร์เน้นชัวร์ครับนะอีแวนดีกว่าครับนะก็ได้อีแวนกลับมาแล้วก็ยืนคู่กับนะยืนคู่กับโซยุนคูก็ทำให้เกมแรกของ Leicester นั้นดูดีขึ้นมาครับอีแวนตอนนี้ราคา ห้าจุดสี่ ก็กลับจากอาการบาดเจ็บมาแล้วก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับนะเกมที่เจอกับแมนยูฤดูกาลนี้ก็ ยังไม่มี clean sheet หรือแอสซิสต์หรือทำประตูนะครับแต่คิดว่าน่าจะการันตีลงตัวจริงมากที่สุดแต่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  เราไปลองดูครับว่าเมื่อคืนถ้าจำไม่ผิด Leicester ซิตี้เพิ่งจะเตะบอล ยุโรปมาอ่าเราลืมไปได้ยังไงนะครับนะ Leicester ซิตี้ ไปที่ Leicester เลยไปดูประกอบการตัดสินใจหน่อยนะครับนะว่าแต่ที่เนี่ยวาร์ดี้ได้พักเมื่อคืนถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ฮะชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับนะดาก้ากดไปถึงสี่ลูกโอ้โห โหดสัตว์ประหลัดบอกครับนะดาก้าเอาไปดูรายชื่อกันหน่อยครับกองหลังครับอีแวนโซยุนคู นะครับอ่าโอเคงั้นคาสตันเย่ต้องมาแล้วครับนะคาสตันเย่นักเตะตำแหน่ง กองหลังตัวลุกริมเส้นนะครับนะโอเคครับดูจากรายชื่อแล้ววาร์ดี้ก็ต้องหน้ามาและแถม ยิงขนาดนี้เนี่ยในลีกน่าจะให้ลงต่อเนื่องหรือเปล่าหรือจะเป็นหรือจะเป็นอีเฮียนาโชครับนะก็ต้องเดาใจกันครับอ่ะโอเคดังนั้น ผมมองว่าคาสตันเย่ครับ นะเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาในลีกก็ลงอย่างต่อเนื่องครับนะ ก็เลยแอบเทใจไปถ้าเอาชัวร์ๆก็คู่เซนเตอร์ครับนะถ้าใครอยากจะใช้เพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้ สามตัวของ Leicester อาจจะเป็นผู้รักษาประตูแคสเปอร์นะครับโซยุนคูแล้วก็ อีแวนก็ได้แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงแบบไม่ชอบผู้รักษาประตูก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างคาสตันเย่ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ลงในเกมที่จะเจอนะครับนะเกมที่เจอกับ Brentford ก็เป็นไปได้ครับอีเฮียนาโชอ่ะ คาสตันเย่ครับโทษทีคาสตันเย่ราคา ห้าจุดสาม นะครับก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับในตั้งแต่เกม week เจ็ด แปดในเก้าสิบมาสองนาทีเต็มอ่ามาสองเกม week เต็มๆนะครับนะแล้วก็เกมก่อนหน้านั้นก็สองเกมที่สามเกมที่สี่นะครับนะก็มีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างแต่คิดว่าช่วงนี้คาสตันเย่ก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วช่วง ถือว่าฟอร์มดีครับช่วงตอนเกมยูโรก็เล่นดีครับถ้าไม่เจ็บก็คิดว่านะครับนะคิดว่าเด็กกันมีของครับก็เลยมองไปที่คาสตันเย่ครับส่วนตำแหน่งตัวรุกแน่นอนยืนหนึ่งก็ยังคงเป็นวาร์ดี้ครับและที่เหลือนี่คือมีความหนักใจครับนะถ้าเป็นล็อเจอร์จะเอายังไงดีดาก้าเพิ่งยิงมาได้สี่ประตู นะครับแล้วเกมในลีกก็ยิงได้ด้วยนะครับนะเกมที่ชนะแมนยูมาเนี่ยนะคนกำลังมั่นใจถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมผมก็ ต้องให้ลงแต่ว่าดาก้ายังไม่เคยลงมายืนตัวจริงคู่กับ วาร์ดี้เลยผมคิดว่าล็อเจอร์คงยังให้โอกาสนะครับนะอีเฮนาโชครับนะอีเฮนาโชเพราะว่าเคยเล่นกับวาร์ดี้มากกว่าก็เลยมองว่าอีเฮนาโชนะครับนักเตะตำแหน่งกองหน้าราคา เจ็ดจุดศูนย์ ผู้นี้น่าจะมีโอกาสลงสนามนะครับนะก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะอย่างต่อเนื่องมาสองเกมนะเจ็ดและแปดก่อนหน้านั้นก็ลงเป็นตัวสำรองนะครับหลังจากที่แผงหลังหายเจ็บกลับมาสามารถเล่นแผนหน้าคู่ได้แล้วก็อีเฮนาโชก็ลงมาในสนามฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วหนึ่งประตูสองแอสซิสต์ครับนะกับอีเฮนาโชครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ย อืมเลือกไม่ถูกเลยครับนะเลือกไม่ถูกเลยดังนั้นขอเลือกแค่สองตัวแล้วกันนะครับนะไม่รู้จริงๆว่าจะออกหน้าไหนแต่ถ้าคิดว่าถ้ามีโอกาสสูงสุดเนี่ยคงน่าจะเป็นเจมส์แมดดิสันแหละครับนะเจมส์แมดดิสันนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับนะกองกลางตัวรุกก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับนะตัวจริงบ้างสำรองบ้างแต่ว่า game time ค่อนข้างจะสูงกว่าตัวอื่นๆนะครับนะไปไปมาๆเนี่ยฮาวิบานก็เหมือนกับว่าหลุดตำแหน่งไปเหมือนกันด้วยระบบด้วยแผนนะครับดังนั้นก็เลยมองว่าถือว่าเป็นตัวที่สามแล้วกันนะครับมีความเสี่ยงระดับหนึ่งแต่คิดว่าด้วย game time ที่เห็นกันอยู่คิดว่าเจมส์แมดดิสันก็อาจจะลงมาปั้นเกมในแดนกลางนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ครับผลงานส่วนตัวก็ยังไม่มีประตูยังไม่มีแอสซิสต์ครับดังนั้นถ้าเอาสบายใจสุดในตำแหน่งตัวรุกก็วาร์ดี้ครับนะหนึ่งตัวสบายๆนะส่วนอิเฮนาโชก็อาจจะเป็นตัวแถมหรืออาจจะเป็นโจ๊กเกอร์มามืดนอกสายตาก็คือดาก้าครับนะฟอร์มใน บอลยุโรปยิงมาถึงสี่ลูกนะครับนะถ้าผมเป็นโรเจอร์นะ ผมก็คงต้องตบรางวัลแหละนะเด็กมันโอ้โหกำลังมั่นใจอย่างนั้นแต่ว่า นะมันก็ด้วยเหตุและผลก็ตามติดตามข่าวสารกันให้ดีครับสุดท้ายแล้วเพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณารายชื่อแล้วก็ลองติดตามข่าวสารกันให้ดีว่าผู้จัดการทีมจะออกมาให้ข่าวว่าอย่างไรยังไงก็ติดตามข่าวสารให้ดีสุดท้ายครับข้อมูลนะนะหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับนะก็นอกจากช่อง Sanukdi แล้วก็ยังมีอีกหลาย community นะครับนะหลาย หลายช่องนะครับนะหลายเพจเกี่ยวกับแฟนตาซี FPL นะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้ง FPL Official หรือของ GG LIVE ก็มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับผมอ่ะ นะถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่รู้ว่าจะติดตามช่องไหนนะครับก็ตามเพจสนุกดีก็ได้นะครับนะเพจสนุกดีใน Facebook นะครับนะขายของหน่อยนะก็ผมก็เห็นข่าวติดผมก็เป็นหนึ่งพูดง่ายๆคือเป็นหนึ่งตัวแทนของเพื่อนๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้เล่นธรรมดาครับที่ติดตามข่าวสารจากหลายๆช่องหลายๆเพจเจออะไรดีไม่ดียังไงอะไรดีที่คิดจะเป็นประโยชน์ผมก็จะไปโพสต์นะครับนะแชร์นะครับนะจากเพจต่างๆเนี่ยไปในเพจสนุกดีนะครับก็จะรวบรวมข้อมูลจากหลายๆช่องทางที่ผมติดตามอันไหนที่ดีผมก็จะแชร์ไปนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะผ่านพ้นไปสำหรับนะครับนะคู่ระหว่าง Brentford พบกับ Leicester ซิตี้นะครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ